สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้แอดวายจะมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ป่าแบบซั่วๆนะคะ ไม่ใช่ป่าแบบ มีอะไรอะไรใส่เนาะ น้ำยาป่าน้ำยาซั่วนะคะ ขนมจีนน้ำยาซั่ว ซั่วที่ใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็จะใช้ วันนี้ไม่มีปลาทูนะคะ ก็จะ มีน่องไก่นะคะ ที่เหลือเราจะเอามาทำเป็นน้ำเป็น เป็นเชื่อของน้ำยานะจ๊ะ ปกติเขาจะใช้ ปลาทูเนาะ บังเอิญแอดไวขโมยปลาทูไปให้หลานละ ก็เลยจะได้ แย่งน่องไก่มาจากหลานอีก ถ้าที่ทำข้าวต้มเนาะ เราจะใช้ปลาก็ได้ใช้ไก่ก็ได้นะคะ แต่นี้เรามีอยู่สองชิ้นนะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ เราจะไม่ทำเยอะด้วย เราทำทานแค่ คนสองคนเองเนาะ เราก็จะมาเตรียมเครื่อง เครื่องเครื่องเขานะคะ เดี๋ยวแอดไวก็จะมีมีมีขิง มีก็เรียกว่ากระชายเนาะ อ่ะเราลืมเอา เดี๋ยวเอาจะเตรียมไว้ให้ชมก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ มันก็จะมีเครื่องเคียงเครื่องหอมของเขานั่นแหละ จะได้ไม่คาวเนาะ ตามสูตรเขาแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้เราก็จะมีนี่นะคะ เราจะขาดไม่ได้ก็คือผักชีใบ ผักชีลาวเนาะ ผักชีลาว ก็จะมีผัก นะคะ มีแมงลักด้วยนะ นะคะ ส่วนนี้เราก็จะ เตรียม เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ต้มน้ำไว้แล้วด้วยเนาะ เนี่ยน้ำกำลังเดือด เราก็จะใส่ ใส่ไก่ลงไปก่อนดีไหม โอเคนะ เราจะขออนุญาตเทเนาะ โอเค อ่ะ มันมีเม็ดข้าวด้วย เพราะว่าเอาแอดไว ตักเนาะ ตักออกจากหม้อข้าวต้มหลานเนาะ ไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ แต่พริกเนี่ยเราจะใส่แบ่งใส่นะคะ เราจะเอาไว้ทำเป็นลูกโดดด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้นิดหน่อยเนาะ มันจะได้ไม่เผ็ดนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะเอาไว้เป็นลูกโดดเขาเดี๋ยวเราแยกออกไปก่อนเนาะ เราจะได้เทเลย เนาะ เราจะได้เทเลย ไม่ต้องล่ำไรเลยเนาะ แล้วเราก็จะมาปั่นหรือว่าเอามาโขลกนะคะ ไวๆ ขออนุญาตเทนะคะ มือเดียวนะคะ จับกล้องเนาะ โอเคเนาะ อันนี้เราก็ไว้ทำลูกโดดเนาะ อันนี้เราก็จะไว้ทำลูกโดด โอเคนะ อย่าใส่เยอะนะคะ เราก็ใช้เตาถ่านเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ประหยัดเนาะ เราจะต้มไว้ก่อนนะ เราจะต้มอ่า นี่เขาไว้ก่อน เราจะเอาตะไคร้มาใส่อีกทีนึงเนาะ จะได้ไม่คาวเนาะ เดี๋ยวจะใส่ทีหลังก็ได้ตอนที่เราอ่าต้มน้ำซั่วเนาะ อันนี้เราต้มให้ก่อน เดี๋ยวน้ำปลาร้าเราก็ต้มอีกทีนึงนะคะ นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเนาะ ทำกินเองเรื่องมาก ปิดฝานะคะเพื่อนๆเราขออนุญาตปิดฝานะ เดี๋ยวค่อยมาตามติดต่อวิธีทำของแอดไวนะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวค่อยชมนะ บ๊ายบาย